お掃除しちゃいますよ。
สวัสดีครับ อยู่กับช่วงลังเลซื้อนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Dead or Alive 6 ครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในเกมต่อสู้ที่เป็นที่รู้จักกันในสมัยเวอร์ชันเกม PlayStation 1 ครับ ก็มีการออกภาคต่อมาเรื่อยๆครับ ตั้งแต่ ภาค 1 2 3 4 5 นะครับ จนเป็นเวลามาเกือบ 21 ปีแล้วครับสำหรับเกมนี้นะครับ โดยคนที่รู้จักนะครับก็จะรู้ว่าเกมนี้จะเป็นสไตล์การต่อสู้แบบไม่เหมือนใครนะครับ แล้วก็เข้าใจง่ายๆนะครับ โดยทางทีมนินจาซึ่งเป็นคนที่พัฒนาเกมอย่าง Dead or Alive นะครับ ก็จะมีการใส่ฟีเจอร์ต่างๆ ที่ทำให้ผู้เล่นนั้นได้รับประสบการณ์ในเรื่องของ fan service แล้วก็การต่อสู้ที่ทำออกมาได้ดูดีมากๆเลยนะครับ โดยตัวเกมจะมีรูปแบบอย่างไรบ้างครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ โดย gameplay ของ Dead or Alive ภาค 6 นี้นะครับ จะมีการต่อสู้ในรูปแบบของการทำ combo ที่เป็นแบบต้นตำรับของซีรีส์อยู่แล้วครับ แต่ว่าในตัวเกมก็จะมีระบบที่ทำให้ผู้เล่นนั้นเข้าใจง่าย ๆ ว่าการต่อสู้แล้วก็ gameplay มันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ จะมีกดปุ่มด้วยกันอยู่ไม่กี่ปุ่มเท่านั้นนะครับ จะมีปุ่มต่อยเตะกันและก็ทุ่มนะครับ โดยจะมีท่าต่างๆ ที่เราจะเข้าใจง่ายๆครับว่าจะกดในด้านไหนนั่นเองนะครับ แต่ตัวเกมก็จะมีการลงลึกไปถึงการที่ เราสามารถที่จะทำ combo กับปุ่มต่างๆ ได้อย่างคล่องแคล่วนะครับ โดยจะมีการใช้ combo ระหว่างเตะกับต่อยนะครับ รวมไปถึงการใช้ combo กับทุ่มได้ด้วยนะครับ โดยจะอยู่ที่สไตล์การเล่นของตัวละครครับ แต่ว่าวิธีการกดปุ่มของตัวละครแต่ละตัวละครก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะครับ โดยการต่อสู้ของเกมนี้จะมีการต่อยด้วยกันอยู่ 3 แบบ คือต่อยบน ต่อยกลาง ต่อยล่างนะครับ ซึ่งผู้เล่นสามารถที่จะกันการโจมตีของศัตรูได้โดยการกดปุ่มกันนะครับ ซึ่งการกดปุ่มกันก็จะมีการบนกันกลางกันล่างเช่นกันนะครับ โดยตัวเกมจะมีการใส่ฟีเจอร์ในรูปแบบของการทำเคาน์เตอร์ด้วยนะครับ ซึ่งการทำเคาน์เตอร์ของตัว gameplay เนี่ยก็คือถ้าศัตรูต่อยมานะครับ เราจะสามารถกดบล็อกศัตรูได้นะครับ แล้วก็สามารถทุ่มมันกลับได้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับ โดยฟีเจอร์นี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ทำให้ตัวเกมนั้นสามารถพลิกแพลงในรูปแบบของการต่อสู้ได้ตลอดนะครับ ถึงแม้ว่าระบบ gameplay ส่วนใหญ่จะมาจากภาคที่ 5 นะครับ แล้วก็นำมาปรับให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับ แต่ตัวเกมก็มีการเพิ่มเติมในส่วนของระบบใหม่ด้วยครับ โดยระบบนี้เขาเรียกว่าระบบ Fatal Rush นะครับ ซึ่งเจ้าระบบ Fatal Rush เนี่ยเป็นระบบที่ให้ผู้เล่นเนี่ยกดปุ่ม R1 นะครับในการโจมตีแรงนะครับ ซึ่งจะเป็นการโจมตีอย่างต่อเนื่องด้วยกันอยู่ 4 ครั้งด้วยกันนะครับ ซึ่งจะมีความแตกต่างกันอยู่ที่ตัวละครด้วยครับว่าการโจมตีอันหนักหน่วงของเขาเนี่ยจะสามารถทำ damage ให้กับศัตรูได้เท่าไหร่ด้วยนะครับ โดยการกดปุ่ม Fatal Rush คือการโจมตีทั้งหมด 4 จังหวะนะครับ ก็จะเป็นเสียงปิ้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 งนะครับ ถ้าโจมตีได้ครบนะครับ ก็จะเกิดเป็นท่า Break Hold ทันทีครับ ซึ่งเจ้าท่านี้นะครับจะทำให้เราเกิดเป็นท่าไม้ตาย 1 ท่าที่จะสามารถใช้ได้เลยนะครับ ซึ่งในส่วนของท่าไม้ตายจะต้องใช้เกณฑ์พลังทั้งหมด 1 หลอดด้วยกัน เราจะมีเกณฑ์พลังทั้งหมด 2 หลอดด้วยกันก็คือเต็ม100นะครับ เราจะใช้ 50% ในการใช้ท่าไม้ตายนั่นเอง โดยเกจพลังนั้นก็คือทำการต่อสู้กับศัตรูไปเรื่อยๆเราก็จะได้เกจพลังนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับ โดยตัวเกมนอกจากจะมีท่า Fatal Rush ที่ไว้โจมตีศัตรูอย่างแรงๆแล้วเนี่ยเราจะสามารถบล็อกศัตรูได้ด้วยนะครับซึ่งการโจมตีด้วย Fatal Rush เราสามารถบล็อกศัตรูได้2แบบคือการกันธรรมดากับการโจมตีแบบสวนทางเข้าไปครับโดยเราสามารถใช้เกจพลังในการบล็อกอีกหนึ่งอันได้ด้วยนะครับในการบล็อกเนี่ยจะสามารถป้องกันศัตรูได้นะครับว่าจะใช้ การโจมตีแบบ Fatal Rush เนี่ยสามารถสวนกลับไปได้ด้วยนะครับโดยเจ้าตัว gameplay ของรูปแบบ Dead or Alive เนี่ยจะมีการใช้ skill ต่างๆที่คล่องแคล่วนะครับในการใช้ไหวพริบในการโจมตีที่อาจจะต้องดูจังหวะของศัตรูด้วยครับว่าเขาโจมตีมาในรูปแบบของ การโจมตีจากทางด้านบนด้านกลางหรือด้านล่างนะครับหรือว่าการใช้ skill พิเศษนะครับซึ่งก็จะต้องให้ผู้เล่นเนี่ยจับจังหวะของศัตรูด้วยนะครับ ว่าเขาออกท่าในรูปแบบไหนนั่นเองนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวเกมออกมาได้ดูดีมากๆแล้วก็ตัวบรรยากาศของฉากนะครับก็จะมีผลกับตัวเกมด้วยครับโดยในฉากของเกมเนี่ยก็จะมีการต่อสู้กันนะครับซึ่งกำแพงของเกมครับก็จะมีผลด้วยครับเพราะว่าเมื่อเราโจมตีศัตรูไปยังจุดที่เป็นกำแพงครับก็จะได้รับ damage ต่างๆอย่างเช่นโดนไฟฟ้าช็อตตรงกำแพงนะครับหรือว่าเจอคนที่มาผลักในการที่จะโดนสวน combo อีกหนึ่งครั้งได้ด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง feature ที่นำมาได้หนังน่าสนใจครับแล้วก็โดยนอกจากนี้ครับการทำลายฉากนะครับทำให้เราสามารถที่จะไปอีกฉากหนึ่งได้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีการตกเหวแล้วก็การโจมตีในรูปแบบต่างๆได้ด้วยครับซึ่งก็จะสร้าง damage กับศัตรูในหลากหลายรูปแบบด้วยกันนะครับโดยตัวเกมจะนำเสนอ gameplay ที่ทำให้เราเข้าใจง่ายแล้วก็จะมีปุ่มฟังก์ชันที่ไม่ได้ยากมากจนเกินไปครับแต่เราจะเน้นการพลิกแพลงในการต่อสู้แต่ละแมตช์มากกว่านะครับซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับโดยตัวละครในเกมภาคนี้ครับจะมีด้วยกันอยู่ 24 ตัวด้วยกันนะครับที่มีการเปิดออกมาในภาคที่ 6 นะครับโดยตัวเกมก็จะมีการให้ตัวละครใหม่ของเราด้วยครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครอย่างนิโก้นะครับสาวนักวิทยาศาสตร์ผมสีฟ้านะครับที่อายุ 18 เท่านั้นนะครับ โดยเธอจะใช้พลังสายฟ้าในการโจมตีด้วยซึ่งเป็นตัวละครใหม่ของภาคที่ 6 นะครับ เดียโก้ที่เป็นตัวละครหมัดมวยสไตล์คล้ายๆกับมิเกลในเกม Tekken ครับก็มีการใช้ combo ที่แรงนะครับซึ่งเป็น 2 ตัวละครใหม่ที่เปิดเผยออกมานั่นเองนะครับนอกจากนี้ยังมีตัวละคร 22 ตัวที่เป็นตัวละครเก่าที่เราเคยเห็นในภาคที่ 5 ไปแล้วอย่างเช่นคาซุมิอายาเนะนะครับมาเรโรสแล้วก็มีตัวละครอื่นๆอีกมากมายครับไม่ว่าจะเป็นแซกก็มีนะครับตัวละครที่เรารู้จักนะครับก็จะมาในภาคนี้เช่นกันด้วยรวมไปถึงตัวเกมเนี่ยจะมีการอัปเดตในส่วนของตัวละครเพิ่มเติมอย่าง DLC แล้วก็ชุดต่างๆด้วยนะครับนอกจากนี้ยังมีตัวละครรับเชิญอย่างเกมอื่นๆอย่างเช่นตอนนี้เขามีการประกาศมาแล้วว่าก็คือเกม King of Fighter ครับซึ่งจะมาในรูปแบบของตัวละครใหม่ชิรานุยนะครับเป็นการ crossover ของเกม Dead or Alive กับ King of Fighter นั่นเองนะครับก็จะมาลงในภาคนี้ด้วยนั่นเองนะครับ นอกจากนี้ยังมีตัวละครอื่นๆที่น่าสนใจด้วยนะครับ โดยนอกจากการเลือกตัวละครแล้วนะครับ จะมีการใส่ฟีเจอร์ใหม่เข้ามาคือการแต่งตัวครับ ซึ่งการแต่งตัวในภาคนี้จะมีการแตกต่างจากภาคอื่นๆ ก็คือ เราจะสามารถเลือกในส่วนของทรงผม แล้วก็ตัวแว่นตา แล้วก็ชุดอ c เซสซอรี่ต่างๆของตัวละครได้ด้วยครับ หรือว่าเป็นชุดองค์ประกอบต่างๆนะครับ โดยตัวละครแต่ละตัวละครก็จะมีการแยกสไตล์ออกจากกันอย่างชัดเจนเลยครับ ว่าจะมีศิลปะการต่อสู้ในแต่ละแบบที่แตกต่างกันออกไปนะครับ โดยสิ่งสำคัญของภาคนี้เลยครับที่เขามีการประกาศมาแล้วครับก็คือในเรื่องของความเซ็กซี่ครับ ความเซ็กซี่ในภาคนี้นะครับจะมีการปรับลดทอนลงที่ไม่ได้เยอะมากอย่างที่เขาประกาศเอาไว้ตอนแรกครับ ในตอนแรกที่ผมเห็น trailer อันแรกครับก็ค่อนข้างที่จะตกใจที่ว่าเขาไม่ได้มีการอัปเดตชุดอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ แต่ว่าพอมาเห็นในส่วนของตัวชุดของเวอร์ชัน beta ครับเราก็จะรู้ว่าอ๋อตัวเกมก็มีการใส่ชุดที่ มี fan service เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าอาจจะมีชุดที่น้อยลงไปหน่อยนะครับ โดยอย่างที่เห็นนะครับเราจะมีชุดที่มีความแตกต่างกันในเรื่องของสีนะครับ แล้วก็ลายชุดเท่านั้นนะครับ ซึ่งนอกจากนี้จะมีชุดออกมาเพิ่มเติมแน่นอนนะครับ แต่ถึงแม้ว่าชุดอาจจะไม่ได้หวือหวาเหมือนกับภาคที่ 5 ที่เราเคยดูกันไว้ครับ แต่ว่าเขาก็ยังใส่ระบบฟีเจอร์ที่น่าสนใจออกมาครับในรูปแบบของชุดนะครับ โดยตัวละครในการที่เราสู้กันอยู่ครับก็จะมี damage นะครับ แล้วก็การชกต่อยนะครับ ซึ่งการชกต่อยเนี่ยก็จะมีการที่เราจะเห็นตัวละครซูมหน้าเข้าไปครับว่าตัวละครบาดเจ็บในส่วนตรงไหนด้วยนะครับ รวมไปถึงรอยขีดข่วนต่างๆ ของตัวละครที่ทำออกมาได้สมจริงมากในส่วนของ engine ภาคนี้นะครับ รวมไปถึงรอยบากรอยโดนฟันรอย เหมือนกับมีการโดนต่อยมา ก็จะมีให้เราได้เห็นกันด้วยครับ ซึ่งก็จะลงลึกในส่วนของ detail มากๆเลยนะครับ นอกจากนี้ detail ที่น่าสนใจคือการทำลายชุดแล้วก็เสื้อขาดนั่นเองนะครับ โดยภาคนี้จะมีการ confirm มาแล้วว่า ชุดต่างๆ สามารถที่จะขาดได้นะครับ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากๆ ก็คือเขาจะสามารถทำลายบราของศัตรูได้ด้วยนะ นอกจากนี้จะมีระบบฟิสิกส์ของภาคนี้ก็ทำออกมาได้ดูดี แล้วก็สมจริงเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับซีรีส์นี้เลยครับ เพราะว่าตัวเกมนั้นอาจจะปรับออกมาได้มีการเปลี่ยนแปลงให้มีรูปแบบของการต่อสู้ที่ดูแบบว่ามันมาตรฐานมากขึ้น แต่ว่าก็ยังคงเอาใจแฟนๆอยู่นะครับ เพราะว่าก็ต้องรักษาฐานของแฟนที่รู้จักซีรีส์ของ Dead or Alive มาตั้งแต่ต้นนะครับ ว่าตัวเกมนั้นคอนเซปต์คืออะไรนะครับ โดยตัวกราฟิกของภาคนี้ครับทำออกมาได้ดูดีมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Engine ใหม่ที่ทำออกมาได้เทียบเท่ากับคอนโซลยุคปัจจุบันนะครับ โดยกราฟิกก็จะพัฒนาจากภาคที่ 5 ออกมาได้สมจริงมากขึ้น ในเรื่องของรอยขีดข่วนการมีแสงเงาที่ชัดเจน หน้าตาตัวละครที่ดูมีความมีมิติมากขึ้น แล้วก็ในส่วนของตัวดวงตาที่ทำออกมาได้ละเอียดมากๆเลยนะครับ ตัวเกมทำออกมาได้สมจริง ในโหมดเนื้อเรื่องครับ ตัวเกมจะดำเนินเป็นเส้นตรงครับ โดยจะมีการให้เราเล่นเป็น การดำเนินเส้นทางของตัวละครหลักอย่างคาซูมินะครับแล้วก็มีการไปพูดคุยกับตัวละครอย่างนิโคด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมจะประสานตัวละครกันอย่างชัดเจนเลยว่าเราจะได้เล่นตัวนี้ในตอนนี้นะครับแล้วก็มีการเล่นในฉากอื่นๆอย่างที่เราเข้าใจนะครับแล้วก็จะดำเนินเรื่องไปอย่างเข้าใจง่ายๆเลยนะครับ นอกจากนี้ในระบบของระบบเนื้อเรื่องแล้วยังมีระบบออนไลน์ด้วยนะครับออนไลน์ในเกมจะมี 2 แบบคือเวอร์ชัน Rank Mode แล้วก็เวอร์ชัน Quick Time Mode นะครับซึ่งจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเล่นเป็นแบบจัดอันดับหรือว่าเป็นแบบธรรมดาก็ได้นะครับตัวเกมจะให้เรา ไต่เต้าไปเรื่อยๆครับสำหรับการต่อสู้ที่ทำให้ผู้เล่นท้าทายโดยจะมีการแบ่งเกรดเป็น Rank A Rank B Rank C นะครับ ให้เราเข้าใจง่ายๆนะครับ นอกจากนี้ยังมีส่วนของ DOA Quest ครับ DOA Quest เหมือนกับเป็น Quest ที่จะให้เราเนี่ยไปทำภารกิจต่างๆในเกมนะครับก็จะมีการอัปเดตในแต่ละวันที่มีการแตกต่างกันออกไปครับแล้วก็จะได้เงินมาซึ่งได้เงินมาเนี่ยก็จะเอาไปแลกแต้มสำหรับการปลดล็อกเสื้อผ้าหรือว่าชุดต่างๆได้ด้วยนะครับ ก็ทำให้ตัวเกมนั้นสามารถเล่นได้ยาวๆนะครับ สำหรับคนที่ลังเลซื้ออยู่นะครับผมคิดว่าตัวเกม Dead or Alive 6 นะครับถือเป็นหนึ่งในเกมต่อสู้ที่สนุกครับในรูปแบบของการปรับแต่งการต่อสู้ได้อย่างลงตัวครับเขามีการนำระบบจากภาคเก่าแล้วก็มาผสมกับภาคใหม่ด้วยนะครับโดยการมีการปรับปุ่ม Fatal Rush เข้าไปนะครับเป็นปุ่มท่าไม้ตายที่สามารถที่จะโจมตีแล้วก็สามารถสวนทางกับศัตรูได้ในรูปแบบที่เข้าใจง่ายๆแล้วก็ผู้เล่นเนี่ยจะสามารถเล่นกับเกมนี้ได้อย่างน่าสนใจเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่เคยเล่นมาก่อนหรือว่าเล่นเป็นมือใหม่ก็สามารถเล่น gameplay ที่เข้าใจง่ายได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวนะครับ ตัวเกมจะให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถพลิกแพลงในรูปแบบต่างๆได้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับโดยการกดปุ่มเดียวที่สามารถที่จะ ปรับจังหวะต่างๆให้กับผู้เล่นได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวโดยตัวเกมก็ยังเอาใจแฟนๆ service สำหรับตัวละคร Dead or Alive ครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครทั้ง 24 ตัวทั้งตัวเก่าตัวใหม่ก็จะมี fan service ของตัวเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าจับตามองในรูปแบบของเกม fighting ครับรวมไปถึงมีโหมดต่างๆที่เราได้เล่นกันไม่ว่าจะเป็นโหมดในเรื่องของเกมที่ทำออกมาได้น่าสนใจมากๆตั้งแต่ภาคที่ 5 แล้วนะครับแล้วก็ภาคนี้ทำออกมาในรูปแบบของมีโหมด Arcade โหมด Time Attack แล้วก็มีโหมด Survival แล้วก็มีโหมดออนไลน์ด้วยนะครับแต่สำหรับคนที่ยังลังเลอยู่ครับก็สามารถที่จะลองเล่นภาค 5 แบบ Co-Fighter ได้เพราะว่าเขามีการให้โหลดเล่นแบบ Free to Play ด้วยนะครับใน Dead or Alive ภาคที่ 5 ครับจะมีโหมดเวอร์ชัน Co-Fighter ให้เราลองเล่นกันด้วยครับเหมือนกับเป็นโหมดที่ Free to Play นะครับสามารถที่จะไปลองเล่น gameplay ของภาคที่ 5 ก่อนได้ก่อนที่จะตัดสินใจไปซื้อภาคที่ 6 ได้นั่นเองนะครับโดยตัวเกม Dead or Alive 6 นะครับจะวางจำหน่ายวันที่ 1 มีนาคมนี้บนเครื่อง PlayStation 4 Xbox One แล้วก็ Steam นะครับหรือว่า PC นั่นเองซึ่งจะมี 2 เวอร์ชันด้วยกันคือ Deluxe Edition แล้วก็ Standard Edition นะครับสำหรับคนที่จองในส่วนของเวอร์ชัน Standard หรือ Deluxe นะครับก็สามารถที่จะได้ตัวละครอย่าง Neo Tengu นะครับแล้วก็ชุดพิเศษพร้อมกับเพลงประกอบด้วยนะครับ นอกจากนี้ในส่วนของ Deluxe Edition จะมีตัวละครอย่างเฟส 4 เพิ่มเข้ามาด้วยครับ แล้วก็มีชุดพิเศษต่างๆ ที่เป็นชุด Extra Service สำหรับแฟนๆ ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ โดยตัวเกม Dead or Alive เป็นเกมต่อสู้ที่ผมอยากจะบอกเลยว่าสนุกนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการที่มันจะดูง่ายจนเกินไป อาจจะทำให้ผู้เล่นนั้นสับสนว่าจะไปในแนวทางไหนนั่นเองนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็แชร์คลิปวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆคุณดูได้ครับรวมไปถึงฝากกดติดตามทางช่องผมด้วยครับ ผ่านทางกดปุ่ม Subscribe ก็กระดิ่งไว้นั่นเองนะครับ รวมไปถึงนะครับสามารถดูเกม Dead or Alive Extreme 3 Scarlet นะครับผมซึ่งเป็นเวอร์ชั่นชายหาดนะครับบนมุมบนขวาได้เลยนะครับ ผมได้ทำการทำ gameplay ไว้แล้วนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะสำหรับคนที่ซื้อ Nintendo Switch นะครับ ยังไงก็ผมแนะนำเลยว่าให้ไปดูคลิปวิดีโอนี้ก่อนด้วยละกันนะครับสำหรับคนที่ตัดสินใจซื้ออยู่นะฮะโอเคนะครับผม ฝากติดตามกันเหมือนเดิมนะครับ ถ้าอยากให้ทำลังเลซื้อในตอนไหนก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
お仕置きです。もう、小さいバラにもトゲはあるんですよ。